สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณอุลตร้าแมนนะครับผมเล่นเป็น zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายบนนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับคุณบิ๊กริกนะครับผมเป็น zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาล่างนะฮะ ซึ่งในวันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Golden Aura LE นะครับผม หลังจากที่หายไปสักพักนะฮะสำหรับเกม StarCraft 2 นะครับพอดีไม่ค่อยมีเวลาได้อัดนะฮะ โอเค <coughs> ช่วงนี้ก็ทำงาน เยอะหน่อยนะฮะแล้วก็ เอาเวลาไปอัดเกมอื่นมากกว่านะจนบางทีก็ลืมเกมนี้ไปนะขออภัยอันนี้พูดตรงๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผม โอเคฝั่งสีน้ำเงินนะครับลง base 2สีแดงก็ลง base 2เช่นกันนะครับผม ก็เป็น tactic ปกติของฝั่ง zerg นะฮะลง base 2อย่างรวดเร็ว แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเล่นเป็น hatch แก๊สแล้วก็ pool กันนะฮะก็คือลง hatchery เสร็จปั๊บตามด้วยแก๊สนะฮะ แล้วก็อย่างนี้เลยนะฮะ นี่แก๊ส extractor นะครับแล้วก็ spawning pool แต่ว่าฝั่งสีแดงเล่น hatch แล้วไป pool เลยนะฮะ ก็ ดูทรงแล้วนี่เขาอาจจะเล่น Zergling Rush ก็ได้นะฮะเพราะว่า ถ้า base 2สร้างเสร็จปั๊บก็เท่ากับว่าเก็บแร่เพิ่มได้นะฮะ ได้เร็วขึ้น economy ก็จะดีขึ้นแต่ว่าจะไม่มีแก๊สสำหรับการอัปเกรดเพิ่ม speed ให้กับ Zergling นะฮะ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยฮะอย่างสีน้ำเงินเนี่ยเขาก็จะเป็น Hatchery แล้วก็เป็น Extractor แล้วก็เป็น Pool นะ Spawning Pool ก็แสดงว่าอันนี้เป็นแท็กติกที่ไม่ได้เล่น Rush นะครับเพราะว่าจะต้องเก็บแก๊สเพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดเพิ่ม speed ให้กับ Zergling นะฮะ นั่นแหละครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับฝั่งสีแดงน่าจะเล่น Zergling Rush นะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บแก๊สแล้วตรงนี้โอ้โหคนงานเยอะเกินด้วยนะฮะ20/16เลยนะ อ๋อลืมบอกไปนะผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนี่อยู่ในลีก Diamond กันทั้งคู่นะฮะ ก็จะเป็น Diamond ชน Diamond นะครับซึ่งเราก็มาดูกันนะว่าจะเป็นอย่างไร เค spawning pool ไม่ใช่extractor นะฮะแก๊สนั่นแหละครับ มาแล้วนะฝั่งสีแดงแต่กว่าจะมาได้นะครับ โอเคแล้วยังไงครับ Zergling 4ตัวสร้างเสร็จปั๊บส่งไปเลยนะฮะส่งออกไปเลยแล้วฝั่งสีน้ำเงินก็เห็นแล้วนะฮะ สีน้ำเงินว่าไง โอ้โหสีน้ำเงินมี Zergling เฝ้าอยู่หน้าบ้าน6ตัวนะฮะ จังหวะนี้มีการลง Baneling Nest ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็มีโดรนมาอีกตัวหนึ่งจะลง base 3ต่อเลยนะครับสีน้ำเงินคุณบิ๊กริก น่าจะใช่นะฮะดูทรงแล้ว ตอนนี้ เงินก็ใกล้จะครบแล้วนะฮะครบแล้วแล้วยังไงครับลงไหม ต้องลงนะครับแล้วก็โอ้ยกดช้าไปหน่อยนะฮะฝั่งสีแดงเขาเข้ามาแล้วนะโอเคได้อยู่นะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยครับชัดเจนเลยนะฮะเรียบร้อยจังหวะนี้ Baneling Nest ก็กำลังมานะแล้วเป็นยังไงฝั่งสีแดงเข้าบ้านสีน้ำเงินไม่ได้นะครับต้องออกก่อนนะฮะจังหวะนี้ โอเคตายไปอีกหนึ่งนะฮะ โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านแล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อ Overlord นะ ของฝั่งสีแดง Baneling Nest เสร็จแล้วนะครับของฝั่งสีน้ำเงินนะส่วนฝั่งสีแดงเขาเล่นอะไรเนี่ย Roach Warren แล้วก็ Double Evo Chamber นะฮะ ตรงนี้โอเคฝั่งสีน้ำเงิน Speed Zergling กำลังตามมานะครับผม ตรงนี้ว่าไง แตกไหมไม่แตกนะครับรอดนะฮะ โอเค ฝั่งสีแดงนี่ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะเล่น Zergling Rush นะฮะ แต่ดูทรงเหมือนกับว่าเขาเปลี่ยนใจนะครับมาเล่นเป็น Roach แทนนะฮะจังหวะนี้ ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่นะ โอเคลง creep tumor นะฝั่งสีแดงขยาย creep นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะฮะของฝั่ง Zerg ที่จะต้องขยาย creep นะครับซึ่งฝั่งสีน้ำเงินไม่ทำอย่างนั้นนะ ในการที่จะเล่นกองทัพภาคพื้นดินเป็นหลักในการขยาย creep เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะซึ่งผมก็มักจะพูดตลอดนะฮะ แต่ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มักจะหลงลืมนะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นมากกว่าเนี่ยจริงๆควรที่จะปั๊ม queen ออกมาเยอะๆเลยนะฮะ สัก 4-5 ตัวก็ได้เอาไปขยาย creep นะฮะอะไรแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zergling มารุมแทะ queen เรียบร้อยครับแตกหนึ่งนะแล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย Evo Chamber แห่งที่3มี Spine Crawler ด้วยนะฮะ โอ้โหแล้วฝั่งสีน้ำเงินเข้าไม่ได้นะครับ ต้องมาทำลายสิ่งก่อสร้างณจุดนี้นะฮะ แต่ก็ทำลายไม่ได้อยู่ดีนะฮะ ก็แค่ทำ damage ไปได้นิดหน่อยนะฮะโอเค Speed Roach กำลังมานะครับตรงนี้กด cancel ไปเป็นเดี๋ยว แต่สีแดงคุณกด cancel แล้วก็สร้างใหม่นะทำไมครับ น่าจะกดเลยน่าจะกดผิดนะดูส่งแล้วอ๋อไม่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ wall บ้านชั่วคราวนะฮะ จังหวะนี้ยังไงครับถ้าปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเสร็จนะฮะ ถ้าเสร็จแล้วโอเคครับต้อง cancel นะไม่งั้น unit คุณจะออกนอกบ้านไม่ได้นะฮะ Roach ที่คุณอุตส่าห์สร้างมันตั้ง6ตัวนะฮะ โอเคมีมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็เล่น Roach เช่นกันนะครับอยู่ในเอ่ย Roach Warren โอเค รู้สึกว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่จะใช้ skin ผสมผสานนะนี่มี skin Mutant ของ Overlord แล้วก็ skin Default ด้วยนะฮะมี skin Simulant ด้วยนะ อ๋อถ้าเลือก skin ของ ลาวาเนี่ยมันจะมีผลต่อไข่ด้วยนะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเคแล้วยังไงครับฝั่งสีแดงยังไม่บุกนะฮะอ๋อบุกมาแล้วนะฮะด้วย Roach นะครับฝูงหนึ่งใหญ่ๆแต่ว่าจริงๆควรที่จะขยาย creep ด้วยนะฮะนี่ creep tumor เนี่ย แปะไว้เลยนะฮะ โอเคยังไง แล้วฝั่งสีน้ำเงินเขามีอะไรกันบ้างเนี่ยโอ้มี Roach อยู่เช่นกันนะฮะแต่ว่าเป็นอันนี้เป็น skin Cerberus นะฮะ แล้วยังไงครับมาปะทะกันแล้วนะณจุดนี้มี Queen ด้วยนะฮะ Queen นี่ก็เป็น unit ที่จริงๆถ้าเอาไปผสมโรงได้เนี่ยก็จะถือว่าดีมากเลยนะเพราะว่าเป็น unit ที่เอาไว้ใช้ heal ได้นะเอาแล้วตรงนี้ ยังไงครับเข้ามาเรียบร้อยครับ Queen แตกโอ้โหเสียดายมากเลย ส่วน Baneling นี่เอาไปชนกับ Roach นี่ดูจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วตรงนี้ยังไงฝั่งสีแดงเหมือนกับว่าจะพยายามล่อให้สีน้ำเงินออกมานอก creep นะฮะ แต่จะทำอย่างนั้นไปทำไมครับ แล้วในขณะเดียวกันนะฮะฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง Zergling มาป่วนนะฮะที่ base 3ของฝั่งสีแดงนะครับ สีแดงก็เห็นได้ทันนะครับส่ง Roach มาจัดการนะฮะ โอเคณจุดนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่ขยาย creep นะฮะ ยังอยู่กับ creep ของ base 2 base 3อยู่นะ อย่างนี้นะ มี base 1นี่ก็ creep ก็ไม่ต่อกันด้วยนะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย Zerg จะป้องกันบ้านยากนะฮะถ้า creep มันไม่ต่อกันนะฮะ นั่นแหละครับแต่ว่าตรงนี้ว่ายังไงครับสีแดงแตกหนึ่งนะฮะ Roach ตรงนี้จะแตกหรือเปล่า Roach นี่มัน speed มันไม่สู้ Zergling นะถึงแม้ว่าจะมี speed ถึงแม้ว่าคุณจะ up speed แล้วก็ตามนะ โอเคฝั่งสีแดงอัปเกรดบวก2ให้กับพลังโจมตีระยะไกลนะฮะอัปเกรดให้ Roach นั่นเองนะครับโอเคฝั่งสีน้ำเงินก็ ยังไม่มีนะฮะมีแค่อัปเกรดบวก1แล้วตอนนี้โอ้โหอย่าง ปะทะกันอย่างดุเดือดเลยนะฮะฝั่งสีแดงพยายามที่จะ ป้องกันบ้านอย่างสุดชีวิตนะฮะได้ยังไงครับจะกันได้ไหม ต้องออกต้องล่อมาณจุดนี้นะครับอย่างน้อยให้ป้อมช่วยทำ damage ก็ยังดีนะ แล้วยังไงครับมาณตรงนี้จริงๆควรที่จะไหลเข้าบ้านนะแล้วก็มายืนออกกันบริเวณหน้าบ้านตรงนี้มากกว่านะผมว่ามันจะดีกว่านะฮะจังหวะนั้นถ้าทำอย่างนี้ โอเคแล้วยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินไล่ต่ออยู่อย่างนี้นะครับไม่ออกง่ายๆนะฮะแล้วก็มี Zergling เข้ามาแจมด้วยนะครับ base 3แตกไปแล้วเรียบร้อยนะฝั่งสีแดง โอ้โห ยังไงครับฝั่งสีน้ำเงินบอกว่า จะออกไหมครับต้องออกแล้วนะฮะจังหวะนี้ไม่งั้นคุณแพ้นะโอเคออกอยู่นะ โอ้โหมาทำลาย base 3ได้แล้วก็ถอยเลยนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ ตรงนี้ต้องจัดการแล้วครับนี่เรียบร้อยครับ โดนกรดกัดกร่อนนะฮะ โอเค ตรงนี้ก็มาปะทะกันอีกเช่นกันนะฮะแล้วโอ้โหเดี๋ยวฝั่งสีน้ำเงินไม่มีอะไรอ๋อ มีกองทัพกันบ้านอยู่นะตกใจนะผมนึกว่าเขาจะไม่มีนะส่วนฝั่งสีแดงเอาบอก GGG แล้วยังไงครับฝั่งสี สีแดง GG อ๋อสีแดงถูก deny base 3ไปแล้วนะโอ้โหตรงนี้กด cancel พอดีเป็นเอฟเฟกต์เลือดกระจุยกระจายนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าฝั่งสีแดงนี่ถูกทำลาย base 3แล้วทีนี้พอตัวเองส่งกองทัพมาบุกแล้วก็เจอกองทัพป้องกันบ้านของฝั่งสีน้ำเงินแล้วก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะ ผลิตกองทัพได้ทันนะฮะก็เลยคิดว่ายังไงก็แพ้นะกดยอมแพ้ไปเลยดีกว่านะฮะเพราะฉะนั้นชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณบิ๊กริกฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ